ครับในตอนนี้เราก็มาฮอดแล้วครับที่เมืองคำแขวงเชียงขวางสปป.ลาวครับอันนี้คือบรรยากาศ ทางเข้าเมืองนะครับเนาะ ก็มีทั้งโรงหมอ เฮือนพักโรงแรมเกสต์เฮาส์ครับ โรงหมอชุมชนเมืองคำบริการยี่สิบสี่ชั่วโมงหมดนี้ บรรยากาศตัวเมืองครับ ร้านขายเฟอข้าวเปียกทางขวามือนะครับ ทางซ้ายมือคือร้านขายรถไถยี่ห้อคูโบต้าครับร้านนี้นะ บรรยากาศครับพี่น้องครับ อันนี้คือร้านตัดผมร้านนี้ ทางขวามือเฮือนผักลุงคำเกตเฮาส์ ขวานะ ร้านอาหารยูนาเด้อร้านนี้ ยูนาเด้อ บรรยากาศตัวเมืองคำแขวงเชียงขวางสปป.ลาวเป็นเมืองทางผ่านไปยัง เมืองซำเหนือแขวงหัวพันแล้วก็ไปยังชายแดนเวียดนามครับ เก็บบรรยากาศให้เบิ่งทาง YouTube ช่องแม่โขงออนทัวร์ครับ เลี้ยวซ้ายไปหัวพันตรงไป แม่น้ำกั้น ครับบริเวณนี้ครับเป็นบริเวณสามแยกครับ สามแยกนี่เลี้ยวซ้ายนี่ครับจะไป แขวงหัวพันครับทางนี้นะนี่ สามแยกไปแขวงหัว สามแยกไปแขวงหัวพันทางนี้ ส่วนตรงไปครับจะไปยังบ่อน้ำร้อนครับ เดี๋ยวจะพาไปเที่ยวชมบ่อน้ำร้อนสักคราวหนึ่งนะ ร้านอาหารแม่บุญมีร้านนี้ ร้านขายข้าวสารครับร้านนี้ร้านนี้ ร้านขายข้าวสารร้านขายกาแฟโอวัลติน กับร้านนำบริการซ่อมแปลงเครื่องใช้ไฟฟ้าร้านนี้ เพื่อนพักสอนมีไซ อันนี้ วัดสันติภาพ ขี่รถมอเตอร์ไซค์เก็บบรรยากาศที่ตัวเมืองคำแขวงเชียงขวางให้เบิ่งครับ บ่อน้ำร้อนบ้านซางอันนี้ ทางเข้าแหล่งท่องเที่ยวบ่อน้ำร้อนน้อยบ้านซางเข้าไปหนึ่งกิโลเมตรไปเบิ่งก่อนนะเป็นไงวะ บรรยากาศครับพี่น้องครับ ทางลงไปบ่อน้ำร้อนครับนี่ น้ำร้อนบ่อน้ำร้อน เข้าไปหนึ่งกิโลเมตร หล่นล้มนี่คือเจ็บคักครับไม่แต่มากี่หิน ทางลงไปกันนะป้าโทษพี่น้องพูดนะข้างหน้าครับ หน้าครับบันไดครับมาย่ามฝนนี่คืองามคักขนาดนี้ งามขนาดนี้วิวธรรมชาตินี่
ปลา
อันนี้คือสวิงดักปลาเนาะ
เออนี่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 
เฮ็ดขายบ่นี่พ่อนี่
เออขาย
ขายอันเท่าใดเองตัวนี้นะ
สามสิบห้าพัน
โอ้ แนวดักปลาแนวสอนปลาเนาะพ่อเนาะ
เออ เออเล็กน้อยบาทนี่
โอ้พ่อเป็นคนที่บ้านนี่เลยบ่
พอพออยู่โพ้นอยู่ทางหกกลางหลายจำทองนะครับ
ทางไปบ่อนอาบน้ำของชาวบ้านครับ นั่นนี่ ทางไปบ่อนอาบน้ำของชาวบ้านมีบริการนวดแผนโบราณแล้วก็มีเฮือนพัก แรมแล้วก็มีบ่อน้ำร้อนบ่นี่นะนี่ บ่อนเที่ยวทางธรรมชาติของพี่น้องชาวเมืองคำแขวงเชียงขวาง บ่อน้ำร้อนนะ ค่าเข้าชมเขาเล่นกับคนละ ห้าพัน กีบ ประมาณสิบเจ็ดบาทเงินไทย ทางเข้าก็มีตูบมีศาลามีเถียงครับให้เฮามากินข้าวป่ามากินลมชมวิวนะ ทางเทิงคือรีสอร์ทภายในบ่อน้ำอุ่นบ้านซางครับ ใครจะมาเที่ยวจะมาค้างคืนก็ได้ครับบนนี้นะ ถ้ามาหน้าฝนนี่สิงามเลยครับเพราะว่าทางเทิงมันเป็นหน้าขั้นบันไดครับ บรรยากาศเป็นน้องเอ๋ยมาเที่ยว เป็นภัยอยากมาเที่ยวบ่อน้ำอุ่นหรือว่าบ่อน้ำร้อนนะครับแนะนำให้มาช่วงหน้าหนาวครับ มันจะเล่นน้ำได้อย่างมีความสุขครับ โอ้ บรรยากาศเด็กน้อยเล่นน้ำครับสบายดี <laughs> นี่ครับ อันนี้คือจุดชมวิวบ่อน้ำร้อนครับบนนี้นะนี่ บ่อน้ำร้อนน้อยเชียงขวางสื่อเพิ่นนะนี่ นะครับ เพิ่นเฮ็ดบ่อให้เฮามาเล่นน้ำครับ น้ำน้อยแท้นี่ บรรยากาศผู้บ่าวผู้สาวครับพากันมาเล่นน้ำร้อนนะนี่ นี่ครับ จุดเล่นบ่อน้ำร้อนครับนี่ โอ้ สบายดี อันนี้แม่นบ่อน้ำร้อนบ่
โดยแม่น
ฮ้อนบ่นี่
ฮ้อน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 
ก็ร้อนอยู่
เอาลงไปตีนนี่สุกบ่นี่
บ่บ่เป็นหยัง
บ่เนาะ
โดย
มาเล่นซุมื้อเลยบ่อยู่นี่นะ จะมา
ก็มาแต่เมื่อวานนี้กับมื้อนี้
โอ้วันนี้มาเที่ยวเนาะ
เที่ยว
เจ้าอยู่บ้านใดดิ
อยู่ตรงภูเขานี้
โอ้บ่ไกลเนาะ อุ้ย ตื่น น้องเอ้ยน้ำฮ้อนขนาดไหม ป้าถูก คือน้ำกาแฟอะไรไหมนี่ฮ้อนขนาดไหม ฮะเจ้าคือทนได้ไหมนี่
อะ
ตีนเจ้าสิบสุกบ่นาง
บ่
<laughs> พ่อ
นับ
พ่อบ่ฮ้อนดิพ่อ
บ่
ป้าถูก
นับไป
ฮะพ่อ
เออ
บัดมาข้างนอกเลยมันคือเย็น
อ่าอันนี้น้ำเย็นนี่นี่
นั่นนี่ นี่พี่น้องนี่พ่อมาข้างนอกนี่ว่างที่พ่อนั่งเนาะ
อ่าน้ำ อ่า
น้ำเย็นเนาะบางนี้เนาะ
อ่าน้ำเย็น
บัดพ่อมาฝั่งนี้น้ำฮ้อนบัดนี้นะนี่นี่นี่ นี่ครับฝั่งนี้ครับน้ำฮ้อนนี่ เซ่นานมาได้เนาะมันสิสุกเนาะ บ่อน้ำฮ้อนบ้านซางเมืองคำแขวงเชียงขวางครับ เบิ่งบนนี้ก็ได้นี่ อันนี้ฮ้อนบ่นี่ โอ้พี่น้องครับ ปลาทู <laughs> ปลาน้ำซุปกาแฟพี่น้องเอ้ยฮ้อนขนาดคุณนะ ร้อนมากครับพี่น้องครับนี่ต้มไข่ซุปคุณละนี่ บ่อน้ำฮ้อนพี่น้องเอ้ย เจ้าเก่งเนาะบ่ฮ้อนเขานะนี่ คนขนาดไหม บ่อน้ำร้อน นาง ระวังซุกมันโตเด้อแช่น้ำไหลหนะ
มันซุกอย่าไปติดมือ
บ่ลอยเบิ่งนี่ก่อนนี่ลอยเบิ่งเนี่ยนี่
เพื่อลอยน้ำเป็น
ฮะ <laughs> นี่ครับเบิ่งคุณพ่อครับ ลงเหรียญน้ำให้เบิ่งนะนี่คนนะ หลังจากที่เพิ่นเสียน้ำเย็นมาก็จะมาเสียน้ำร้อนในบัดนี้ ป้าโถ <laughs> พี่น้องครับบรรยากาศครับ มาเที่ยวบ่อน้ำร้อนแต่ว่าเหงื่อผมนี่เต็มตัวเลยครับ คือสิเล่นน้ำมาได้เลยครับมันร้อนจัดเลยตอนนี้นะ ข้างหลังผมครับเป็นรีสอร์ทเป็นเกสต์เฮาส์อยู่ภายในบริเวณ บ่อน้ำร้อนบ้านซางครับเป็นบ่อน้ำร้อนขนาดน้อยครับขนาดเล็กนะ ครับข้างเทิงก็จะเป็นจุด กินลมชมวิวครับเป็นหน้าบ้านไม้ครับนี่มี ระเบียงออกมานะครับให้เฮามานั่งกินลมชมวิวยามแลงกินเบียร์ปลดปล่อยยามแลงนะ แล้วก็มีเป๊ครับให้เฮานั่งบนนี้นี่นี่ นี่ครับ สำหรับจบทริปการเดินทางที่เชียงขวางเนาะก็จะไปต่อที่เมืองซำเหนือแขวงหัวพันสปป.ลาวครับติดตามการเดินทางของผมเลยครับพี่น้องเด้อ บ่ไหวแม่ไอ้ฮ้อน เล่นบ่ไหวมันฮ้อนโพด แต่ค่อยย่างไปนี่เหงื่อเต็มตัวไปเสียน้ำที่ซุกคักนะ <laughs> แม่นบ่พ่อ